สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ Mewika อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้มีโรงสีท่าช้างมานำเสนอนะคะ โรงสีนี้มีอายุกว่า 60 ปีแล้วค่ะ ตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 305 ถนนรังสิตนครนายกขาเข้านั่นเองค่ะ แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังก็ติดคลองค่ะ ติดคลองยาวกว่า 500 เมตรเลยนะคะ สังเกตว่าจะมีบ้านพักอยู่หลายหลังก็ถ้าท้ายๆก็จะเป็นบ้านพักของคนงานมีอยู่หลายหลังเหมือนกัน แต่ด้านหน้าของแปลงที่ดินก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่สำหรับเจ้าของด้วยนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำโครงการมากๆเลยค่ะ เวลาที่คุณทำโครงการคุณก็มีบ้านให้พัก มาเมย์จะพามาชมตัวบ้านกันนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นสวนที่ร่มรื่นนะคะ มีสระน้ำเล็กๆตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ เป็นผลไม้ดั้งเดิมเลย นี่จะเป็นรูปร่างของบ้านค่ะ บ้านเดินไว้นะคะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ 1 2 3 3 ชั้นไหม 2 ชั้นครึ่ง คือเขามีห้องใต้ดินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพามาชมนะคะ นี่จะเป็นโซนที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ โซนนี้หลังคาก็จะโปร่ง พื้นเป็นพื้นไม้มะค่าอย่างดีเลยค่ะ เดินนี่เรียบกริบเลย สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนะคะ บ้านหลังนี้เพิ่งรีโนเวทมาได้ไม่นานนี้เองค่ะ นี่หลังบ้านก็ยังมีพื้นที่ของสวน แล้วก็ยังมีของอาคารมีโรงเรือนด้วยค่ะ นี่จะเป็นเดี๋ยวเมื่อสักครู่จะเป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นใต้ดิน นี่เราจะขึ้นมาชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งของตัวบ้าน เวลาที่เราเข้าด้านหน้าเราจะเข้ามาเจอชั้นนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใช้ทำงานนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้มะค่าทั้งหมดเลยค่ะ มองไปที่หน้าบ้านแล้วก็จะเป็นโรงสีนะคะ ด้านหน้าค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ แต่ละห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ชั้นบน ห้องนอนที่2นี่ห้องนอนที่3นี่ก็3ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วนะคะ พื้นจะปูด้วยไม้มะค่าทุกห้องเลยค่ะ ก็ ถ้าคุณจะทำโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรทำเป็นบ้านพักผู้สูงอายุทำโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นได้หมดเลย จัดสรรได้หมดเลย ก็จะมีบ้านขนาดใหญ่หลายห้องแบบนี้ให้คุณได้พักระหว่างที่รอทำโครงการด้วยนะคะ แต่ละห้องเขาก็จะมีหน้าต่างมี เฟอร์นิเจอร์ให้ค่ะ คุณก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย นี่ก็มีแอร์ทุกห้องนะคะ สรุปแล้วมี 3 ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำภายในตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องครัว นี่สำหรับครอบครัวใหญ่เลย ห้องครัว ที่ดินแปลงนี้เขาประกอบไปด้วย 7 โฉนดนะคะ 7 แปลงค่ะ เนื้อที่รวมนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง 38 ไร่ 336 ตารางวาค่ะ นี่ เห็นวิวไหม วิวสวย เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆ ถ้าคุณจะทำโครงการบ้านจัดสรรนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่สีชมพูนะคะ ทำบ้านจัดสรร ทำโรงพยาบาลก็แล้วแต่คุณเลย นี่มองเห็นวิวด้านหน้าก็จะสวยงาม ด้านหลังจะติดคลองค่ะ ติดคลองเนี่ยยาว 500 เมตรโดยประมาณนะคะ รูปแปลงที่ดินตามรั้วเลย เห็นรั้วเห็นกำแพงไหมก็คือมีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ส่วนด้านหน้าติดถนนหมายเลข 305 หรือว่ารังสิตนครนายก หน้ากว้างอยู่ที่ 400 เมตรโดยประมาณนะคะ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่กว้างใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เจ้าของเปิดราคามาที่ยกแปลงนะคะ 152 ล้านบาทค่ะ ยกแปลงทั้งหมดเลย 152 ล้านบาทนะคะ ยังไงก็ลองมาพูดคุยกัน แต่ก็สามารถ ต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะ ก็คุยกับเจ้าของอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการแบบจริงจังนะคะ คุยกับเมย์ก่อนนะ เมย์จะพาชมค่ะ เรื่องการต่อรองราคาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมี สระน้ำ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีสระน้ำนะคะ สังเกตมี2ลูกนะ ของเราลูกซ้ายค่ะ แล้วก็จะมีกำแพงกั้นก็สุดเขตของเรา ไอ้ลูกขวานี่ของชาวบ้านเขานะ ไม่เกี่ยวกับเราค่ะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร 108 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ห่างจากอำเภอในตัวเมืองของจังหวัดนครนายกเนี่ยเพียงแค่ 3.4 กิโลเท่านั้นเอง ห่างโรงพยาบาลนครนายก 4.1 กิโล ห้างโลตัสก็เพียง 4.3 กิโลค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทำเลที่ตั้งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลองแวะมาชมดูค่ะนะคะ 099 492 9197 นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณท่านเจ้าของที่ ไว้วางใจให้ Mewika ขายทรัพย์นี้นะคะ เป็นทรัพย์ที่น่าสนใจมากๆ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อทำโครงการ เมย์อยากให้คุณลองแวะมาชมที่แปลงนี้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ